อ่ะหมายสวยนะครับเป็นร่องน้ำข้างนา ก็เจ้าของห่วงเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวลองตีดูก่อน กัดเลยแต่ตัวเล็กหน่อย ง่ายๆครับช่อนนา เอ้ยหลุดไปแล้ว กบยางคิงฟร็อกนะครับตัวเล็กๆก็โดนครับฝากผลงานด้วย สำหรับเหยื่อตัวนี้แน่นอนมาก อ่ะตัวนี้เราปล่อยครับ ปล่อยนะครับจะหาตัวใหม่ ตัวนี้พอได้ กบยางคิงฟร็อกนะครับ กับปลาช่อนหมายร่องน้ำข้างนาครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาห่วงหรือเปล่านะก็ลองตีดูครับ ถ้าเขาห่วงเดี๋ยวเขามาไล่อย่างเงี้ย <laughs> ฝากงานด้วยครับกบยางคิงฟร็อกอ่ะตัวนี้เดี๋ยวถ่ายรูปนะ